สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องน้องข้าวปุ้นบูดอีกแล้วค่ะมื้อนี้เขาจะมาเล่าความต่อนะคะ ก่อนที่จะมาเปิดร้านกับค่ายนี้นะคะน้องข้าวปุ้นบูดเฮ็ดงานอีหยังนะคะ แต่ก่อนน้องข้าวปุ้นบูดนะคะเฮ็ดงานเป็นเซลล์นะคะ เป็นพนักงานขายรถนะคะเพื่อนๆเฮ็ดมาสิบห้าปีนะคะเพื่อนๆแล้วก็ย้ายๆออกไปนะคะ เป็นพนักงานทีมติดตามรถนะคะของ ธนาคารธนาคารหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาพ้อแฟรนไชส์นี่นะคะ แล้วน้องข้าวปุ้นก็ได้ตัดสินใจนะคะ กระโดดลงเหวเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้บ่รู้นะคะ ตอนแรกนึกว่าเป็นสวรรค์จ้า อารมณ์ตอนนั้นนะคะ ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านค่ะ แล้วก็มีธุรกิจเล็กๆเป็นของเจ้าของนะคะ ก็จะคิดแบบว่าพออยู่พอกินนะคะบ่ได้คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์บานปลายมากขนาดนี้นะคะเพื่อนๆสาเหตุเกิดจากอิหยังอันนี้บ่รู้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เปิดอยู่นะคะถ้าทำดีแล้วก็จงดีต่อไปนะคะเพื่อนๆมันก็มีหลายๆคนที่เขาเจ้าบ่ได้ประสบความสำเร็จคือน้องข้าวปุ้นบูดนี่เองนะคะ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่รู้ว่าจะไปปรึกษาไผนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเพิ่มเพื่อนนะคะเพื่อนๆจังใดนะคะไผมีปัญหาเกี่ยวกับร้านนี้นะคะ ทักเขามาหรือโทรเขามาสอบถามน้องข้าวปุ้นบูดเพื่อจะปรึกษาให้กำลังใจกันได้ที่เพจเบอร์นี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆน้องข้าวปุ้นบูดเชื่อว่าหลายๆคนประสบปัญหาคือน้องข้าวปุ้นบูดนี่เอง แต่ก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจังใดจะเดินจังใดต่อนะคะบ่กล้าตัดสินใจนะคะกลัวที่จะเกิดคดีความตามมานะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็ถ้าทนต่อไปก็จมนะคะ เดินหน้าต่อไปก็บ่รอดนะคะ ถ้าจะหยุดก็ต้องสู้นะคะ ถ้าเฮาจะเซาเฮ็ดของเขาเฮาก็ต้องสู้นะคะเพื่อนๆถ้าเฮาบ่สู้นะคะเฮายังบุกบั่นต่อไปนะคะ รับรองเลยค่ะว่าอนาคตบ่สวยแน่นอนนะคะเพื่อนๆตอนนี้น้องข้าวปุ้นบูดกะเขามาเปิดร้านเป็นของเจ้าของนะคะกะได้หลายเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆปันผลเดือนนึงนะคะเออบ่แม่นปันผลสิคะเหลือกำไรเดือนนึงนะคะกะได้หลายกว่าที่เฮาเคยเฮ็ดนะคะเพื่อนๆก็จะได้หยอดเก็บกระปุกใส่ไว้นะคะ เพื่อมันจะต้องมีเหตุอุบัติเหตุที่เฮาต้องได้เสียเงินนะคะเพื่อนๆเฮาก็จะต้องสำรองตรงนั้นไว้นำนะคะ อันนี้นะคะเฮ็ดจังใดเฮาก็รู้อยู่นะคะ แต่ว่าคนที่เพิ่นบ่ได้มาประสบการณ์คือเฮานะคะเพิ่นอาจจะด่ามาเฮานิดนึงนะคะ แต่นี่อย่าไปสนใจนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เรียกเก็บเงินจากคนค้ำบ่ได้นะคะ จากเฮาบ่ได้แล้วนะคะกะบางร้านนะคะ จะถูกดำเนินคดีนะคะเพื่อนๆคดียักยอกทรัพย์เขาสิตั้งข้อหาเฮาเป็นคดีอาญายักยอกทรัพย์นะคะ คดีตัวนี้นะคะ สามารถไกล่เกลี่ยยอมความกันได้นะคะบ่ติดคุกเด้อค่ะ ถ้ามีหมายเรียกมาครั้งแรกนะคะ เพื่อนๆต้องไปนะคะบ่ไปบ่ได้นะคะ ถ้าบ่ไปนะคะ เขาจะออกหมายจับ แต่ถ้าเฮาไปตรงนี้บ่ติดคุกนะคะ เพื่อนๆแต่ถ้าเฮาบ่ไปเขาจะออกหมายจับติดคุกนะคะ ให้เตรียมเงินประกันตัวไปนำเด้อถ้าบ่ไปครั้งแรกนะคะ เพื่อนๆแต่ถ้าไปครั้งแรกนะคะก็ไปให้การนะคะ ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะเพื่อนๆเฮากลับไปให้การบนชั้นศาลเอาเด้อค่ะก็เตรียมหลักฐานทุกอย่างไปนะคะเพื่อนๆหลักฐานที่เฮาได้นะคะจากการของเฮาจากประสบการณ์ทุกอย่างนะคะก็ไปบอกให้เขาฟัง ถ้าเขาบอกว่าขอให้เล่าความจริงให้ฟังแหน่ เฮาก็เว้าตามความเป็นจริงล่ะค่ะเพื่อนๆ เฮาก็เว้าให้เขาฟังนะคะ กะจะไปให้การต่อสู้อยู่ชั้นศาลนะคะเพื่อนๆ ตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าพูดเพื่อนท่านใดบ่มีเวลาไปนะคะ ให้โทรหานะคะ โทรหาเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในจดหมายที่เขาออกหนังสือเรียกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ออกจดหมายนะคะ ให้ได้แจ้งว่าเฮาป่วยหรือเฮาเป็นหยังเฮาบ่สามารถมาได้นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะออกหมายเรียกครั้งที่สองนะคะ ถ้าครั้งที่สามนะยังบ่ไปอยู่นะคะ เพื่อนๆจะถูกจับเด้อค่ะ เขาจะออกหมายจับเด้อค่ะเพื่อนๆ แต่คดีนี้ยอมความกันได้บ่ติดคุกเด้อค่ะเพื่อนๆ ฟังเบิ่งแล้วมันก็ร้ายแรงนะคะสำหรับผู้ต้องหาคดีอาญาเนาะจากชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะคะ กลายมาเป็นผู้ต้องหาคดีอาญา ตรงนี้นะคะ เขาจะออกแจ้งหมายจับหมายจับว่าซั่นพี่น้องบ่แม่นนะคะหมายเรียกให้ไปนะคะ สอบถามสอบสวนนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็ให้การปฏิเสธไปเลยเด้อค่ะ พี่น้องเป็นจังใดเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ มีหยังกะทักเข้ามาหาน้องข้าวปุ้นบูดได้เลยเด้อ น้องข้าวปุ้นบูดเชื่อว่าหลายๆ คนบ่ได้อยากเป็นผู้ต้องหาหรอกค่ะ แต่ว่ามันสิ้นหนทางที่จะเดินต่อนะคะเราก็ต้องหยุดการทำแฟรนไชส์กับเขานะคะ เขาบอกว่าเขาบ่แม่นธุรกิจแฟรนไชส์เด้อพี่น้อง แต่นี่เขาก็บอกว่าเป็นแฟรนไชส์ละค่ะเพื่อนๆเข้าใจง่ายดีนะคะ คลิปนี้นะคะก็อาจจะบ่ได้สำคัญกับไผหลายๆคนนะคะ แต่ว่าน้องข้าวปุ้นบูดเชื่อว่ามีอีกหลายๆคนนะคะ ที่หาทางออกบ่ได้นะคะแล้วก็บ่รู้จะปรึกษาผู้ใดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ ทักเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ